ค่ะขอความกรุณาเชื่อนะคะเชื่อฟังด้วยนะคะ มอเตอร์ไซค์ข้างหลังเหรอข้างหลังข้างหลังออกมาข้างหน้าเลยค่ะ
ครับช่วยพูดถึงกิจกรรมในวันนี้นิดนึงนะฮะที่รวมตัวกันนะครับ
ก็คือจัดมาจาก จังหวัดหลาย ๆ จังหวัดนะคะ ประมาณสิบกว่าจังหวัดนะคะคือจัดมาเพื่อรวมกลุ่มกันตั้งกลุ่ม เพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะบูรณะวัดวัดหนึ่งค่ะ เป็นวัดที่อยู่จังหวัดสระบุรีอะค่ะ เป็นชื่อวัดถ้ำมงกุฎทองวัดลับแลเรากำลังจะบูรณะถ้ำถ้ำนี้ให้มันนานมากวัดเออถ้ำนี้ห้าสิบปีแล้วนะคะ แต่ไม่มีใครเข้าไปเลย พอมีคนเข้าไปก็เหมือนทำแบบ ทำความไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย วัดเขาก็เลยปิด แล้วทีนี้พอพวกหนูไปเจอพวกหนูก็อยากจะบูรณะวัดนี้ให้มันดีขึ้นนะคะ ก็เลยรวมกลุ่มกับเด็กๆ
ครับ
ให้ให้มาทำกิจกรรมการร่วมบริจาคกันนะคะ คือไม่ได้มาสร้างความเดือดร้อนนะคะ อย่ามองแค่ว่ารถมอไซค์เด็กแว้นจำเป็นต้องมาบิดล้อซิ่งสร้างความเดือดร้อนไม่จำเป็นนะคะ พวกเราก็ทำความดีได้ค่ะ
โอเคครับ